ครับเพื่อนๆมีงานจบสวยๆอีกหนึ่งคันนี่มาแล้วครับ นายแบบของผมต้อง มาปิดงานให้อยู่แล้วมา เอาละครับ งานเนียบๆเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้ชุดคอม้าของ Nissan Frontier ครับทำความสูงที่หกนิ้วนะครับผม ยางตอนนี้เป็น สองหกห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะครับล้อเป็นระฆังคว่ำ สิบหกคูณแปดลบ ศูนย์ นะครับผมน่าลงตัวสวยๆเลยนะครับซูเปอร์ ซูเปอร์ Nissan Frontier ครับตอนนี้ทีมงานของผมก็ จัดการตั้งศูนย์แล้วเรียบร้อยนะครับเก็บรายละเอียดลึกให้เลยนะครับเพื่อนๆดูที่มุม camber กันเลยครับ นะครับมุม camber ลงเป๊ะเลยตั้งศูนย์ง่ายนะครับผมการขับขี่ดี โอ้ยดังๆหน่อยอ่านะครับผมเดี๋ยวนะว่าเธอมาทางนี้หน่อยครับ เนาะโอเคสวยอ่ะเพื่อนๆชมเนื้องานใกล้ๆกันหน่อยครับ นะครับพร้อมกับ service ช่วงล่างไป ในตัวนะครับผมนี่ครับชุดยกคอม้า นะครับเหล็กนี่หนาเลยนะครับ นี่ อ่าเหล็กนี่หนาเลยนะครับ อ่าล็อกไปเลยนะ ลงตัวละนะฮะงานจับขันน็อตฮะไม่ต้องดัดแปลงตัวรถครับ นะ สวยลงตัวครับอืม เดี๋ยวดูข้างหลังกันหน่อย นี่ครับข้างหลังกัน ข้างหลังก็จะมีอะแดปเตอร์เพลากลางครับนะแล้วก็ส่วนตัวชุดยางแหนบก็จับขันน็อตเช่นกันนะครับล็อกเข้าไปที่บนตัวเพลาเลยนะครับอืม โช้คเดิมรองรับนะครับใช้ได้อ่า องศาวาล์วเบรกนะครับจับขันน็อตเลย ย้ายขึ้นไปด้านบนนะ โอเคมาขอบคุณครับหน่อยเร็ว อืม ขอบคุณครับ